ครับพี่น้อง Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ เห็นป้ายบ่เนาะนะครับ เริ่มคลิปขึ้นมา ทางเลี่ยงช่วงเทศกาล ชัยภูมิ 70 กิโล กรุงเทพ 416 กิโลนะครับเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่นะ ตอนนี้ Winya อยู่อำเภอมัญจานะครับ ตอนนี้ Winya อยู่อำเภอมัญจานะครับ อยู่อำเภอมัญจา ขี่รถมาจากอำเภอพระยืน อำเภอพระยืนมาอำเภอมัญจานะครับ แล้วก็สิพา FC ไปเบิ่งถนนอำเภอมัญจา สิออกไปทางชัยภูมิ เห็นไหมครับสิออกไปทางภูมิไปจังใดแน่นะครับเนาะ พาไปชมรีวิว ถนนเส้นจากอำเภอมัญจาไปทางชัยภูมินี่ ออกเส้นใดแน่ ออกไปจังใดเนาะนะครับเนาะ ไปกรุงเทพสินะครับ เห็นปะ ไปจังใดนะครับสิพาไปเบิ่งนะครับ พาไปชมถนน ชมรีวิวถนน จากอำเภอมัญจาจะมุ่งหน้าไปชัยภูมิไปกรุงเทพนี่ออกไปทางใดนะครับนะเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องนะครับนะคอยติดตามเบิ่งว่าไปจังใดแน่นะครับนะครับ จังสีเดือหูเกิดว่า FC เพิ่นมาทางนี้นะครับนะครับ ไปเบิ่งพี่น้องไฟแดงข้างหน้า นะครับเนาะไฟแดงข้างหน้านี่แหละ ไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้องเป็นจังใดแน่ มาจากขอนแก่นมาอำเภอมัญจาออกมาอำเภอพะยืนออกมานะครับ มาอำเภอมัญจานี่แหละ บาดสิพา FC ไปเบิ่งถนน ที่จะวิ่งไปชัยภูมิกรุงเทพได้ไปจังใดแน่เห็นว่าป้ายอยู่ข้างหน้านะครับ เด้อป้ายอยู่ข้างหน้า สีเขียวๆอึมครึมนั่นแหละ อำเภอมัญจาตรงไปโอ้แก่งคอออกซ้ายออกขวามือนะครับ เด้อเห็นปะ อำเภอบ้านไผ่ตรงไปเนี่ยนะชัยภูมิออกขวามือนะพี่น้องนะฮอดไฟแดงเด้อพี่น้องเด้อฮอดไฟแดง ใส่ถนน229เด้อครับ เด้อ หมายเลขถนนนะครับ นี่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 อำเภอมัญจาตรงเข้าไปหันแหละครับ FC บอกว่าผ้าถ้าเพิ่นว่าเอาคือว่าผ้าไปเบิ่งไอ้ ในตัวอำเภอมัญจาแน่ปัจจุบันนะครับเพราะว่า Winya เคยไปถ่ายหลายเที่ยแล้วนะครับในอำเภอมัญจาเนาะ พี่น้องลองFC ลองเข้าไปค้นหาเบิ่งนะครับนะ ครับลองเข้าไปค้นหาเบิ่ง ตอนนี้ Winya สิพาไป เบิ่ง รีวิวถนน จากอำเภอมัญจาออกไปทางชัยภูมิจะออกจังไหนไปจังไหนนะครับเนาะ มันจะไปยังไงนะครับเนาะเข้ากรุงเทพไปจังไหนนะครับนะ ครับลองคอยติดตามเบิ่งนี่ติดไฟแดงอยู่นี่นะครับนี่นะครับนะ ออกเบิ่งออกเบิ่งมาพี่น้องสิได้ฮู้นะครับเอ้า ไฟเขียวแล้วก็ไปอาลาโลเฮาเนาะครับเลี้ยวเลี้ยวขวาด้วยครับเด้อเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะครับ ไฟแดงเขาก็เลี้ยวขวาออกมาเลยนะครับเนาะ ไฟแดงก็เลี้ยวขวา นี่ออกมาทางขวามือนะครับเด้อ ออกมาทางขวามือนะครับเนาะ มุ่งหน้าไปทางชัยภูมิเนี่ยนะครับมีป้ายบอกอยู่เด้อเห็นว่าข้างหน้าเด้อป้ายเขียวพี่น้อง บ่ยากเลยครับเด้อมาทางเส้นนี้เด้อนี่หมายเลข229นะครับเห็นบ่ โคกโพชัย16 กิโลอำเภอแก่งคอย35 กิโลชัยภูมิ70 กิโลนี่นะ เป็นถนนที่ Winya บอกกันละ ทางเลี่ยงช่วงเทศกาลเห็นไหมเนาะครับน่าสนใจพี่น้องเนาะถนนน่าสนใจพี่น้องก็ลองมาเบิ่งเด้อ ตามมาเบิ่งนะครับเนาะตามมาเบิ่งตามมาเบิ่ง นะครับ จิบกาแฟกันนะนะครับนะ จิบกาแฟกันนะนะครับ เลี้ยวขวาออกมาเลยครับเด้อเลี้ยวขวาออกมา ของไฟแดงเลี้ยวขวาแล่นอาลาดมาโหลดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจำกัดความเร็วเด้อครับเด้อเพิ่นจำกัดความเร็วเนาะใส่ความเร็วพอประมาณ60 80 90นะครับรถอย่างแน่ นะครับ ก็โอเคพี่น้องเฮามาเห็นป๊าดน้ำท่วมเลยพี่น้อง น้ำท่วม ตายตายตายน้ำท่วมอำเภอ มีน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย พูดนะ ปฏิโต น้ำท่วมมันจาแล้วบ่ครับนี่ เอาพี่น้องไม่เห็นเหตุการณ์น้ำท่วมก็เลยถ่ายให้เบิ่งซิดอก ไปเข้าไปรีวิวถนนกันดีกว่านะครับเนาะ นะครับเด้อออกมาทางนี้เนาะ ครับ อันพี่น้องนี่แหละที่พี่น้องว่า ขันแลนมาทางมันจาแล้วสันแล้วรถติดถนนมิตรภาพรถติดตีเข้ามาทางมันจาคีรีนี่แหละ โอ้ยน้ำท่วมหลายแต่บ้านเขาเจ้าแม่ น้ำท่วมเลยพี่น้องเอ้ยหมายเลข229นะครับไปทางแก้งคอนี่ครับเด้อแล่นเส้นนี้ละอาลาดรอด แก้งคอตรงไปบ่ ลูกศรบอกว่าจังไรบางอัน นะครับ ไปจังไดเนาะพี่ญาติเดี๋ยวเหมือนกัน นี่นะครับมาเจอไฟแดงอีกทีหนึ่งนะครับเด้อไฟแดงตรงหน้าโรงพยาบาลเนี่ยมาวะ ครับ มาติดตรงไฟแดง โรงพยาบาลมันจาคีรีนี่แหละเปิดบริการ24ชั่วโมงนี่นะครับเนาะ อยู่ตรงไฟแดงนี่พี่ย่าอยู่ตรงไฟแดงนี่นะครับเนาะ ข้างหน้าเป็นจังไดที่คอยติดตามเบิ่งพี่น้อง ว่าจะเป็นจังไดไฟแดงตัวนี้แล้ว ไป ตรงไฟเขียวแล้วก็ตรงนะครับเนาะ พี่ย่าตรงอย่างเดียวนะครับตรงมาเด้อนะครับ ตรงมาอาลาดเลยนะ ครับตรงมาทางปั๊มปตท.เขาเจ้านี่แหละนะครับเนาะ มาเส้นนี้ละมาเลย บนถนนเส้นนี้ไปใส่แน่นะครับเนาะ นี่มีป้อม บริการประชาชนอยู่นี่นะครับเนาะ ไปเบิ่งพี่น้อง ไปจังใดแน่นะครับถนนเส้นนี้นะครับ ยาวเดียวเลยครับเด้อยาวอาดาดาลามาเลยเด้อ พาพี่น้องมา ชมรีวิวถนนนี่เห็นปะ อำเภอแก้งคร้อตรงไปชัยภูมิตรงไปนี่นะครับเนาะ อาลาเด้อครับเด้อนี่แหละมันสิไปรูปแบบนี้นะครับเนาะ คือเฮาสิออกไปทางชัยภูมิ พอชัยภูมิแล้วเขาติดพูนละ อาลาเข้ากรุงเทพกรุงไทยพุ่นละลงไปพุ่นได้เลยนะครับผ่าน อำเภอเทพสถิตยังลงไปพุ่นเอาครับเนาะ เอามื้อนี้เฮาไปเบิ่งถนนเส้นนี้ก่อนนะครับเนาะว่าสิออกไปทางใดทะลุสายใดนะครับเนาะ จากอำเภอมัญจา พามาชม รีวิวถนนจากอำเภอมัญจามุ่งหน้าไปทางชัยภูมิออกสายได้นะครับเนาะไปตามไปเบิ่ง โอ้วัดเพิ่น นั่นเถอะนะครับ สาธุหลวงพ่อนะครับเนาะ เป็นทางสวนเลนครับพี่น้องออกจากอำเภอมัญจามาเนาะ เป็นทางสวนเลนตากัดเลี่ยมอยู่ได้ล่ะนะครับเนาะทางสวนเลนงามอยู่ นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับนะ แล่นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ แล่นมาเรื่อยๆ กระถนนกระเจ้าก็ โอเคนะครับสวยงามอยู่ ถ้าจำกัดความเร็วนะครับเนาะเพิ่นจำกัดความเร็วเพราะว่า มันเป็นทางสวนเลนแม่นบ่ครับก็เลย จำกัดความเร็วนะบ่ให้เร็วเกินไปนะครับ ทางอาจจะแคบบางสินะครับเนาะเห็นบ่ จากข้างหน้ารถสิแซงกันบ่ได้นะครับเนาะ มันจาออกจากมันจาออกมาเด้อครับเด้อมุ่งหน้าออกไปทางชัยภูมิมาละจักสิไปทางไหนเนาะคอยติดตามเบิ่งพี่น้อง Winya กะ บ่เคยมานะครับ อาจสิ บ่ฮู้เส้นทางปานใดนะครับอาจสิอธิบายบ่ทัน ฮู้นะครับเนาะ บ่ทันถูกนะครับเนาะรถหลายพี่น้องรถใส่หลายเด้แสดงว่าเส้นนี้ลัดเข้าตัวเมืองขอนแก่นง่ายใกล้ให้ได้บุนะครับเนาะ โคกโพชัย7 กิโลนะครับเนาะโคกโพชัยนะครับ สวนทางเจ้าสวนเล่นตากะ เป็นปลาหนาตึ๊บเลยข้างทางนะครับเนาะ อย่างที่เห็นนั่นแหละครับเนาะ ถนนเส้นนี้มาจากอำเภอมัญจาด้วยครับเด้อพา FC มาชมรีวิวถนนจากอำเภอมัญจามุ่งหน้าไปโคกโพชัยบ่นี่นะ สิออกไปชัยภูมิได้นะครับเนาะแต่เขาบอกว่าโคกโพชัย นะครับ โคกโพชัยประมาณ7 กิโลหอดโคกโพชัยนะครับเดี๋ยว Winya ไปเบิ่งก่อน เขาทางใดแน่นะครับเนาะสปอโคกโพชัยเอ้าแสดงว่า นี่มีป้ายยงหน้าป้ายว่าจังใดนะครับเนาะ แก้งคอ ถ้ำผาแดงเพิ่นว่าเอ้ามีถ้ำอยู่บ่ทางนี้นะครับเนาะ เนี่ยถ้ำเพิ่นว่าเขานี่แหละครับถ้ำผาแดงนี่ เนาะครับเนาะ ยามบ่ทันมีข้อมูลนะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวค่อยบอกบ่ฮู้ว่าสิแจ้งแบบใดเนาะ เพราะข้อมูลบ่ทันมีบ่เคยมานะครับเนาะเพราะว่าบ่เคยมาตรงนี้เนาะ ถ้ำผาแดงนี่แหละ อำเภอห้วยโพงนี่แก้งคอ23 กิโลนะครับเนาะเส้นนี้ นะครับ ไปกะ เป็นถนนสวนเลนนะครับเนาะ ถนนสวนเลน นะครับ เจ้าสิสำรวจเส้นทางสร้างถนนเส้นใดบ่ครับเนาะ ก็เมืองวิวข้างๆทางงามเลยครับเนี่ยมาทางพี่เนาะ จะมีโครงการ นะครับเนาะ ข้างหน้านี่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับเขาเจ้าขยายถนนแล้วนี่ เป็น4 เลนนะครับถนนเป็น4 เลนแล้วนะครับเห็นบ่ ฟรึบ นี่เห็นบ่ออกมาทางนี้เสาไฟอักหลากอยู่กลางถนนเห็นบ่เสาไฟอยู่ฟุตบาทกลางถนนนะครับเนาะ นี่เป็นถนน4 เลนเลยฝั่งพุ่นก็2 เลนฝั่งนี้ก็2 เลนนะครับ3กับเลนจอด กว้างขวางนะครับบ่ฮู้ว่าเป็นเขตอีหยังนะครับนะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับนะไปเบิ่งนำกันกับ พา FC มาเบิ่งนะครับ Winya กับฮอสิเคยมานะครับนะ ครับจากอำเภอมัญจาออกมา สิแม่น โคกโพชัยบ่ครับเมื่อหนองแกผัดว่าอยู่ซ้ายมือนี่นะครับเนาะ ถนนกว้างขวางเลยครับกว้างขวางเลยนะครับเนาะ ติดตามไปเบิ่งนะครับก็เขาเจ้าก็ห้อยสร้างเขาสิแล้วได้บ่ครับพี่น้องเพราะว่ายังใหม่ๆอยู่ไหมเนาะ สังเกตเบิ่งแล้วถนนเขาเจ้ายังใหม่ๆอยู่นะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งพี่น้อง ตรงเสาไฟเขาเจ้าก็ประดับประดาสวยงามนะแล้วก็มี พระฉายลักษณ์ ของร.10เฮานะครับเนาะ ครับผม แต่ว่าถนนเขาเจ้าก็สวยงามนะครับพี่น้องเห็นปะ โอ้งามงามงามพี่น้องเห็นปะ นะครับนะจังซี่ล่ะคันบ่มาก็บ่เห็นนะพี่น้อง คันบ่มาเขาก็บ่เห็นนะสิคัน Winya บ่พามา FC ก็สิบ่เห็นนะ เผลอๆ FC อยู่ทางอำเภอมัญจานะครับว่าสิบ่ได้กลับบ้านผู้ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ก็เบิ่งคลิป Winya นะครับเด้อว่าสวยงามขนาดไหนทางหนทาง ถนนหนทางบ้านเจ้าเด้อครับเด้อนี่งามปานหยังแล้วงามแล้ว วิวข้างๆพุ่นน่ะภูเขางามๆถ้าลาดพี่น้องเนาะ ออกอำเภอมันจาไม่อย่างน้อนี่เขาเจ้าเลี้ยงงัวใช่ดอกขาวออกลากเกินดอกบัว โอ้เขาเจ้ามีงัวนะครับเนาะ ที่พักรถ2 กิโลนะครับ นี่ ชัยภูมิ55แก้งคอ20 กิโลนี่แหละครับ ทางออกมานี่ละนะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องทางเลี่ยงสมมติว่าเลี่ยงรถติด ทางถนนมิตรภาพไปขอนแก่นโคราชมันติดกะเข้ามาทางนี้ก็ได้นะครับเด้อ เข้ามาทางแลนเส้นนี้ก็ได้นะไปชัยภูมิออกชัยภูมิออกเทพทิศออกไปสระบุรีออกกุลกรุงเทพกรุงไทยเฮาได้นะครับนะครับ ผมว่าสิเป็นอำเภอ นะครับนี่สิอำเภอแล้ว แสดงว่าต้องเป็นอำเภออย่างจักอย่างนี่อำเภออย่างนอกโคกโพชัยตินะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง บ่แน่ใจนะครับเนาะ เบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อน สิมันเข้าอำเภอนะครับซ่อมเบิ่งพี่น้อง เนาะ สิเข้าอำเภอแล้วล่ะนี่เอา นี่นะครับเนาะแสดงได้ว่าอำเภอโคกโพชัยล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องเนาะ จังใดแน่เฮาบ่ทันฮู้เนาะครับเนาะ ถนนที่เฮาใส่อยู่นี่ก็คือถนน229นะครับตรงไปนี่แหละ ถนนชนบทสาว ไม่ยังไปยังขนาดคอนสวรรค์ อำเภอคอนสวรรค์นี่นี่ แก้งคออำเภอคอนสวรรค์เลี้ยวซ้ายนะครับเนาะอำเภอคอนสวรรค์ คอนสวรรค์นี่ชัยภูมิเลยเด้อครับพี่น้องเนาะ Winya ตรงไปก่อนนะครับเนาะตรงไปก่อนนะครับเนาะ ตรงไปก่อน บ่มีไฟแดงพี่น้องคือบ่มีไฟแดง เพราะคอนสวรรค์ถือว่าชัยภูมิแล้วอันนี้แม่นหยังเนาะพี่น้อง Winya คือหมายคำตอบ FC บ่ได้เนาะบ้านเนาะเดี๋ยวฟังกันนะครับเนาะ FC ผู้ทางขอนแก่นนี่ ช่วยแจ้งข่าวให้แจ้ง คอมเมนต์ให้ Winya ทราบหน่อยเด้อ นะครับไฟแดงว่าหันบ่มีไฟแดงเป็นไฟ เป็นรถเฝ้าระวังซื่อนะครับ วัดใจวัดใจ ถนนเขาเจ้ากว้างขวางเลยครับนี่กว้างขวางบึ้งเลยนะครับเนาะ ไปเบิงไปเบิง ห้วยทราย นะครับห้วยทราย เป็นอย่างน้อนี่แมคโครเขาเจ้าเห็นอย่างน้อนี่ขุดอยู่นี่นะครับเนาะ โอ้วิวงามขนาดพี่น้อง ถนนก็จะกว้างขวางมากนะพี่น้องเนี่ย ยังไม่เคยมาจากเทีย นะครับเนี่ยกว้างขวางมากเลยคุณวิวโอ้ ภูเขาข้างหน้างามๆนะครับเนาะ คนนั้นปั๊มปตท.เลยพี่น้องปตท. แอน OR โคกโพชัยนะเนาะ พี่น้องขนาดปั๊มปตท.เจ้าก็เฮ็ดไฮไลท์สวยงามนะครับเนาะ ครับน่านี่แหละครับกะ มาจากอำเภอมัญจา แล่นมาเรื่อยๆนะครับยังที่ตามคลิปนะครับนะ พามาชมรีวิวถนน มาจากอำเภอมัญจามุ่งหน้าไปทางชัยภูมิก็คือผ่านมานี่นะครับทางผ่านออกมา อำเภอโพชัยนะครับ อำเภอโพชัย เดี๋ยวเบิ่งว่าถ้ามีเวลานะพี่น้อง Winya สิพาเที่ยวเลาะเบิ่งในอำเภอโพชัยนะครับนะ ว่าเป็นจังไดแน่เพราะว่า Winya เคยเปิด พ่อ คอมเมนต์ของ FC นะครับ ซื้อเพิ่นจังไดกะ Winya ก็จำบ่ได้นะถ้าเพิ่นติดตามคลิป Winya อยู่กะ ช่วยคอมเมนต์มาในเด้อครับเด้อ ผู้เพิ่นขอมาว่า ให้ไปเที่ยวอำเภอโคกโพชัยผมแน่ไปรีวิว อำเภอโคกโพชัยผมแน่ ครับนะเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ Winya สิ ไปเบิ่งอยู่ดอกนะครับเนาะ กะจังไดกะ สิจบคลิปจังไดเดียว Winya ลองเบิ่งกันจบคลิปนี้นะครับคลิปหน้าคันมีเวลา Winya สิพาเลาะอำเภอโคกโพชัยนะครับเนาะอำเภอเพิ่นอยู่ไสจังใดจังซั่น แบบใดสวยงามส่ำใดยังแบบใดนะครับเพิ่นเป็นอยู่จังใดบ้านเมืองเจ้าสะอาดสะอ้านแค่ใดความเจริญแค่ไหนขอติดตามด้วยครับเด้อคลิปต่อไปนะครับนะ คลิปต่อไปติดตามเบิ่งนะครับนะคลิปนี้ Winya สิพาไปรีวิวถนน ถนนมาจากอำเภอมัญจากันนะครับนะ เดี๋ยวจังใดแน่ไปลุยไปเบิ่งกันนะครับนะ ครับโอ้ยถนนกว้างขวางนะครับนะ ผ่านหน้าปั๊มปตท.ออกมานะครับมุ่งหน้าออกไปทางแก้งข้อนะครับป้ายนี้นะ ครับแก้งออกมาถึงนี่เลยนะครับนะออกมาตรงนี้แหละ ดูครับมาโคกโพชัย เอาจังซี่เอาคลิปนี้เปลี่ยนชื่อไหมนะครับ เปลี่ยนชื่อว่าพาชมรีวิวถนนจากอำเภอมัญจามาอำเภอโคกโพชัยนะครับเนาะ ตกลงเอาเป็นคลิปแบบนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะแต่คลิปต่อไปก็จะไปติดตามอำเภอโคกโพชัยก็แล้วกันนะครับเนาะเอาสิ่งง่ายๆนะครับเนาะ ครับ Winya ก็ไม่อย่างไรก็คือจุดประสงค์อยากให้ฮู้ทางเส้นทางนะครับเนาะเส้นทาง จากอำเภอ มัญจาคีรีมาอำเภอโคกโพชัยนะแล้วก็ เที่ยวชมอำเภอโคกโพชัยนะครับเนาะต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปสิพา FC ไปติดตามเบิ่งอำเภอโคกโพชัยนะไหนๆก็มาหาเพื่อนแล้วมาฮอดเพื่อนแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya ก็สิพาไปลุย อำเภอโคกโพชัยเบิ่งนะครับเนาะ แต่วิวงามๆนี่พี่น้องอยู่ตรงนี้เห็นปะ เนี่ยไปเห็นภูเขาแบบ บรรยากาศมากนะครับเนาะ บรรยากาศงามๆไหมครับภูเขาอยู่ทางจึงปึงอยู่เห็นปะ นะครับเนาะ กับแบบว่าถือว่าสวยงามด้วยเนาะวิวงามๆนะครับเนาะ โอ้อยู่ทางหน้าเฮาหมดแล้วเนาะ ครับผมเอาเดี๋ยวคลิปต่อไป Winya สิพา FC เข้าไปชมอำเภอโคกโพชัยนะครับ เป็นจังไดแน่นะครับเนาะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนคลิปนี้ ก็ตกลงว่าพา FC มาชมรีวิวถนนมาจากอำเภอมัญจา มาอำเภอโคกโพชัยนะครับเนาะ จังหวัดหยังเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าติดต่อ จากคลิปนี้นะครับ ต่อไปเป็นคลิปอิหยัง ไปเจอกันอยู่หม่องไหนค่อยว่ากันนะครับเนาะ คลิปนี้ Winya กะบ่มีหยังหลาย ก็คือมีจุดประสงค์อยากให้ FC ฮู้เส้นทางว่า มาจากอำเภอมัญจาแล่นมาโคกโพชัยเป็นจังไดแน่ ถนนก็จะเป็นจังไดแน่นะครับ ก็คือ FC ได้ติดตามนะครับ กับ Winya ได้บอกดูๆอยู่ว่า Winya นี่มีจุดประสงค์อยากให้ FC ฮู้เส้นทางต่างๆ แต่ละอำเภอนั่นไปอำเภอนี้แต่ละหมู่บ้านนั่นไปหมู่บ้านนี้ แต่ละจังหวัดนั่นไปจังหวัดนี้นะครับเนาะก็คืออยากให้ฮู้เส้นทาง ผู้ติดตามคลิป Winya แล้วก็สิได้รู้ว่าเส้นทางแต่ละเส้นทางไปไสแน่ เป็นจังใดแน่มีการก่อสร้างบ่ หรือก็สร้างแล้วสวยงามแค่ไหนก็ได้ติดตามนะครับเนาะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Winya ต่อไปนะครับเนาะหรือชมคลิป Winya ต่อไป ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ว่าเป็นจังใดนะครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนั่นแหละที่ติดตามนะครับก็ให้กำลังแรงใจ Winya มาตลอดกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ตลอดนะครับเนาะ กดหัวบุงมือนะครับ กดไลค์ปุ๊บให้นะครับชมปุ๊บเดี๋ยวกดไลค์หนึ่งไลค์นะครับเนาะกดตึ๊บนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อ ติดตาม คลิปใหม่ๆ ที่ Winya กดหรือ Winya ถ่ายคลิปมาปล่อยลงไป ถ้าพี่FC ติดตามเนี่ยมันก็สิแจ้งเตือนให้ FC ทราบเนาะกลิ้งเข้าไปเลย FC ก็ได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งๆเนี่ยหมายถึงว่า เพื่อติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปมันสิเป็นคลิปหยังแน่สิ ก็แจ้งเตือนให้ FC ทราบนะครับเนาะครับผมอ้าวบ่มีหยังไรพี่น้อง Winya มีหยังไรก็ขอขอบคุณ FC ที่ตามทุกท่านนะครับเนาะแล้วคลิปต่อไป Winya สิพาไปเบิ้ง อำเภอโคกโพชัยนะครับนะไปเขาไปเบิ้งใน อำเภอเบิ้งเนาะเป็นยังไงแน่นะครับเนาะครับคลิปนี้กล่าวเข้ามาสวัสดีครับ